มาดูสีสันในวอลเลย์บอลชายหาดในช่วงต้อนรับเทศกาลสงกรานต์กันนะคะ ไทยค่ะทะลุตัดเชือกนะคะวอลเลย์บอลชายหาด BPT Futures Songkhla ประเภททีมชายนะคะ วันที่ 2 สุดเดือดค่ะ วันที่ 2 นะคะของการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดระดับโลกวอลเลย์บอล World Beach Pro Tour Futures Songkhla หรือ BPT Futures Songkhla นะคะ ซึ่งจัดขึ้นบริเวณชายหาดสมิลาจังหวัดสงขลา ยังคงเป็นไปอย่างคึกคักค่ะท่ามกลางสภาพอากาศที่ร้อนระอุ แต่กลับไม่เป็นอุปสรรคนะคะ ต่อเสียงเชียร์และพลังใจจากประชาชนในพื้นที่จังหวัดใกล้เคียง รวมถึงแฟนฟุตบอลนะคะจากไอ้แฟนวอลเลย์บอลนะคะ ชาวต่างชาติที่เดินทางมาให้กำลังใจกับนักกีฬาแบบติดขอบสนามค่ะ
โดยช่วงบ่ายของเมื่อวานนี้นะคะ เป็นการแข่งขันประเภททีมชายคู่ค่ะ ในรอบก่อนรองชนะเลิศ ระหว่างทีมชาติไทยค่ะ พบกับทีมชาติฝรั่งเศส โดยนักตบลูกยางชายหาดทีมชาติไทยก็ได้โชว์ฟอร์มได้อย่างยอดเยี่ยม ปิดเกมตั้งแต่ 2 เซตแรกแบบไม่เปิดโอกาสให้ทีมแกร่งจากยุโรปได้ตั้งตัวค่ะ คว้าชัยชนะพร้อมตีตั๋วเข้าสู่รอบรองชนะเลิศได้สำเร็จ ก็ไปพบกับออสเตรียในเช้าของวันนี้นะคะ โดยการแข่งขันรอบตัดเชือกก็มีกำหนดจัดขึ้นในวันนี้ค่ะ 11 เมษายน ซึ่งแฟนวอลเลย์บอลก็สามารถติดตามแล้วก็ให้กำลังใจทีมชาติไทยกันได้อย่างต่อเนื่องสำหรับการแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาดในครั้งนี้นะคะ จัดขึ้นระหว่างวันที่ 8 ถึง 11 เมษายน 2568 มีทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันกว่า 10 ประเทศ อาทิประเทศไทย ญี่ปุ่น จีน อิสราเอล สหรัฐอเมริกา ฮังการี อิตาลี นิวซีแลนด์ โปแลนด์ และเยอรมนี เป็นต้น โดยมีทีมเข้าร่วมการแข่งขันประเภททีมชายและทีมหญิง รวมทั้งสิ้น 32 ทีม โดยทีมที่ชนะการแข่งขันนะคะ จะได้รับคะแนนสะสมในการจัดอันดับของสหพันธ์วอลเลย์บอลนานาชาติ หรือ FIVB เพื่อนำไปต่อยอดลงแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่สูงขึ้น
อย่างไรก็ตามนะคะ การแข่งขันวอลเลย์บอลชายหาด BPT Futures Songkhla ครั้งนี้ นับเป็นอีกหนึ่งเวทีระดับโลกที่จังหวัดสงขลาได้รับเกียรติเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขัน ท่ามกลางบรรยากาศอันงดงามของชายหาดสมิลา ดึงดูดนักท่องเที่ยวทั้งชาวไทยและชาวต่างชาติ ให้เดินทางมาเยือนอย่างต่อเนื่อง นอกจากจะเป็นการผลักดันวงการกีฬาในระดับนานาชาติแล้ว ก็ยังมีส่วนสำคัญนะคะในการที่จะกระตุ้นเศรษฐกิจในพื้นที่อีกด้วยค่ะ